คคิว,คว,าาความฝัลเ,เพลท Hi, ทุกคนกลับมาพ่อกันอีกแล้วเนาะมิน,นิเฮาส์มาเฮทเรียชั่นเพลงลาวที่มีคนอคอให้เข้าม,มาเนาะนั่นก็คือเพลงที่มีซื้อว่าหักเจ้าตลอดไปศิลปินก็คืออดัมดีเค ดีเคสอะล้วแต่คนสิอ่านเนาะคนก็นข้อข่ามากแบบป้าไปอะไรแบบเทปเพลงนีเนเทาก็เลยว่าอ่าโอเคเมื่อกี้เราสิมาเห็นแนตะ่ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเขาไปเบิ่งนเรียกเชันเพลงฮักเจ้าตลอดไปกันเลยเนาะไปะ เพราะใจเหตุผลว่าคนทุกคนต่างกันความคิดและความต้องการความฝันที่มีบบมีไ<า>ัยเจอบางค้าให้ไพรภักไวันนี้หับหูและเขาใจดีที่เจ้า ขอได้บอกที่หาได้โปรดอย่าหยุดหากันเพียงคิดถึงเจ้าเท่านั้นเหมือนใจเธอขาดยอมให้จุดทิมไปแล้วคำว่า คอยคนนี้ยังจะขอรักเจ้าตลอดไปยังคงพันเธออยางให้เจ้าคนเดียวมา่อนไว้ไม่ได้สมัมปทานมันยังฟังลึกในหัวใจพียคิดทั้งก็เป็นสุดใจเลือเกิน ทำได้เพียงแต่หวังวันหนึ่งจะจ่เปลี่ยนใจให้นานแสนนานเท่าไรคอยยังเหมือนเคยได้ขอได้บอกที่หาได้โปรดย่หยุดหากันเพียงคิดถึงเจ้าเท่านั้นเหมือนใจเธอขา จุดทิมไปแล้วคำว่าฮักเพียงเรื่องวันวานเป็นเพียงฝันที่บุมีวันกลับคืนมาและคอยคนนี้ยังจะขอฮักเจ้าตลอดไปยังคงพังเธออย่างีเจ้า

คนนี้ยังจะขอเจ้าตลอดไปยังคงพัมเธออย่างที่เจ้าคนเดียวมา่อนไวุ้ันอาแห่งฮักสมบัตินานมันยังฟังลึกในหัวใจเพียงคิดทั้งก็เป็นสุขใจเลือกเกินแล้ว เอาก่อนอื่นเขาซึ่งบอกว่าเขาบ่มั่นใจว่า,าต้องการซื้อว่าเลิกกันไปประมาณนี้หรอห,หรือว่านางเอกแบบหายไปจากโลกนี้แล้วนะแต่เขามั่นใจว่าคงเลิกกันไปแหละแล้วก็พระเอกกับประมาณว่ากับมองเก้ามองเดิมมองที่แบบเคยมีความทรงจําดีๆน้กากันแล้วก็กลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเอกแบบกับมาหองนี่แล้วก็เหตุในสิ่งเก่าและเหตุให้รู้สึกว่า เออภาพนางเอกก็แบบว่าขึ้นมาในหัวว่าเขาเคยเหตุแบบนี้กันเขาเคยมีเวลาดีๆน้ำันรประมาณนี้เนาะก,กับเอมี่กับประมาณว่าเอขาใจง่ายๆแหละในความรู้สึกเขาแบบเพลงอ่ะดีตอนแรกขึ้นมาเขาเ,เพลงไทยแต่พอแบบเออเขาไปน้อยๆหนึ่งกับเออมีภาษาลาวบนมาในี่สิแหละแต่นักรล่าเสียงดีเลยแบบเสียงขึ้นนักท่องแบบเพลงสติงของไทยอ่ะแบบนั่นเลยท่าเพลงแบบเป็นเพลงไทยเบอร์หนึ่งก็คือก็คือว่าเป็นเป็นเพลงไทยไปเลยนะอ่ะเมื่อนี้ทุกคนกะ เป็นเรีแอคชั่นของเขากับเพลงฮักเจ้าตลอดไปที่ทุกคนขอร้อเขามาแล้วเขากเพลดในรทุกคนในเบิร์นกันเนาะขอบคุณทุกคนที่แนะนำเพลงนี้เขามาเด้อแต่ว่าก่อนเฮาสิไปเนี่ยอยากฝากบอกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้สำหกับเ่้าของเ้าเในเดจ้ามือดีกะไปแล้วเนาะพอกันคิดหน้าเรื่อยไาไปจ้า